สวัสดีค่ะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็แฟนๆกีฬาแบดมินตันทุกคนนะคะ คือมีการสอบถามเข้ามาทาง โรงเรียนแบดมินตัน Banthongyord เยอะมากค่ะว่าเกี่ยวกับความคืบหน้าของลีกจีน จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ปีนี้นะคะสรุปได้ว่าน้องเมย์ก็ยังจะเล่นให้ชิงเต่าเหมือนเดิมนะคะ แล้วกฎกติกาการแข่งขันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขออธิบายให้ทุกคน เข้าใจง่ายๆ ดังนี้นะคะ คืออย่างปีที่แล้วอะค่ะเขาก็จะแบ่งฝั่งเป็นเหนือกับใต้ ทีมเหนือก็ตีกับทีมเหนือ ทีมใต้ตีกับทีมใต้ แต่ปีนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงคือว่าเขาจะแบ่งเป็น สองฝั่งค่ะ คือกรุ๊ป A กับกรุ๊ป B คืออันนี้ตั้งชื่อเองนะคะ คือแล้วก็จะวางชิงเต่ากับวางกวางเจา กวางเจาปีที่แล้วเป็นแชมป์ชิงเต่าเป็นที่2ค่ะ ก็เลยจะวางแต่ละฝั่งที่เหลือก็จับฉลากมาใส่เข้าไป ตามที่พี่เห็นก็คือผลการจับฉลากที่จับได้นะคะ คือในฝั่งชิงเต่าหรือกรุ๊ป A ก็จะมีทีมปายีหรือทีมทหาร ทีมปายีหรือทีมทหารก็จะมีหลินดัน มีลีเซียวเล่ยแต่หลินดันนี่ไม่แน่ใจว่าจะลงหรือเปล่านะคะ แต่ลีเซียวเล่ยนั่นนี่น่าจะลงแน่ๆส่วนทีมเจียงซูก็จะมีหวังซีเสียนที่ดังๆนะคะ มีทีมหูเป่ย ทีมกวางตุ้ง แล้วก็ตงกวน สองทีมนี้กวางตุ้งกับตงกวนนี่เป็นทีมใหม่นะคะ ตงกวนนี่ขึ้นมาจากดิวิชั่น1ซึ่งปีนี้ก็ได้ซื้อลีชองเวยไปนะคะ ส่วนในกรุ๊ป B นะคะ ก็จะมีทีมกวางเจา ซึ่งก็มีซื้อคูเคนเคียสไปต่างชาตินะคะกับตันมุนฮงชายคู่มาเลเซียมือหนึ่งนะคะ เหลียวหนิงก็มีเจียงหยางเจียว เซี่ยงไฮ้ก็มีหวังยี่ฮาน หูหนาน มีเซียเหมิน มีเจ้อเจียง เซียเหมินนี่เป็นทีมใหม่นะคะ แล้วก็ได้ซื้อต่างชาติไปก็คือจูเลียนเชง จูเลียนเชงนี่ถือเป็น ต่างชาติคนที่สองที่เป็นประเภทหญิงเดี่ยวที่ ซูเปอร์ลีกจีนเนี่ยได้ซื้อเข้ามานะคะ เพราะว่าคนแรกนี่คือน้องเมย์ ส่วนการตีนะคะก็จะ แต่ละฝั่งแต่ละกรุ๊ปอะค่ะก็จะตีพบกันหมด แบ่งเป็นเหย้ากับเยือนเท่ากับตีทั้งหมด10แมตช์นะคะ10ครั้ง แล้วก็เอาที่1กับที่2มาตีตัดเชือกกันเลยค่ะ ก็จะเป็นตามนี้นะคะ ที่1ของกรุ๊ป A ก็จะเจอที่2ของกรุ๊ป B ที่ 2 ของกรุ๊ป A ก็จะเจอที่ 1 ของกรุ๊ป B ก็คือเหมือนเป็นรอบชิงเลยค่ะ ตีคราวนี้แพ้คัดออกแล้ว ไม่เหมือนปีที่แล้วนะคะ เหตุผลก็เพราะว่าปีนี้จะมีการถ่ายทอดสดในช่องฟรีทีวีของเมืองจีน คือช่องCCTV Sport นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ทุกอย่างก็จะ fix ไปหมดเลย เวลาก็ค่อนข้างจะ fix คือก่อนแข่งขันเนี่ย ในปีนี้ก่อนที่จะถ่ายทอดก็จะมี เหมือนเป็นคู่เปิดสนาม คือเป็นคู่พิเศษนะคะ ไม่มีถ่ายทอด เป็นชายคู่ตี 21 แต้ม 2 ใน 3 เกม ส่วนพอแข่งจริงๆที่จะมานับแต้มกันนะคะ คือคู่แรกเนี่ยก็จะวนกันระหว่าง ชายคู่หญิงคู่หรือคู่ผสมนะคะ ส่วนคู่ที่ 2 ที่จะตีก็ไม่ชายเดี่ยวก่อนก็หญิงเดี่ยวก่อน คือสลับกัน เหย้ากับเยือนนะคะ เดี๋ยวเขาจะแจ้งอีกทีว่า จะตีอันไหนก่อน ส่วนที่พิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับปีนี้ก็คือคู่ที่ 3 นี่จะเป็นแบบตี 3 คนนะคะ คือแต่ละฝั่งนี่จะมีผู้ชาย 2 คนแล้วก็ผู้หญิง 1 คน คือมือเดี่ยวจะห้ามตีอันประเภทนี้นะคะ ลงได้เฉพาะที่เป็นมือคู่ชายคู่คู่ผสมหรือว่าหญิงคู่ค่ะ ส่วนคู่ที่ 4 ก็สลับกันค่ะ ถ้าตีชายเดี่ยวเป็นคู่ที่ 2 คู่ที่ 4 ก็ต้องเป็นหญิงเดี่ยว คู่ที่ 5 ก็สลับกันเหมือนกัน ระหว่างชายคู่หญิงคู่แล้วก็คู่ผสม นะคะ ส่วน กฎกติกาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคะ ปีที่แล้วนี่ก็จะตี 21 แต้ม 2 ใน 3 เกมนะคะ ส่วนคู่สมมติชนะ 3-0 แล้วคู่ที่ 4 ที่ 5 ก็จะตีแค่ 11 แต้ม ส่วนปีนี้เปลี่ยนค่ะ คือทุกคู่จะตีเกมละ 11 แต้มชนะ 2 ใน 3 ทั้งหมดเลย 6 แต้มพัก โค้ชลงไปสอนแล้วก็ดื่มน้ำ แต่ในระหว่างที่ตีแต้มที่ 0 ถึง 6 เนี่ย ห้ามพักนะคะ ห้ามทานน้ำ ไม่มีการหยุดพัก เพราะว่า เป็นการถ่ายทอดสดค่ะ ค่อนข้างจะฟิกเวลา ส่วนเกมที่ 3 พอถึง 6 แต้มนะก็ต้องมีเปลี่ยนข้างนะคะ ก็ตีอย่างนี้หมดทั้ง 5 คู่เลยค่ะ ปีนี้ผู้เล่นของทีมชิงเต่ามีใครบ้าง ก็คือหญิงเดี่ยวก็จะเป็นเมย์เป็นตัวหลักเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีตัวสำรอง คนเดิมกับปีที่แล้วชื่อหลิวเจี๋ยนะคะ เป็นคนของทางชิงเต่า ส่วนหญิงคู่ก็จะมี โลหยูกับโลหยินเป็นฝาแฝดค่ะ ปีที่แล้วโลหยินเขาเจ็บเขาเลยไม่ได้ลงเล่นนะคะ ก็มีแต่โลหยูกับหมาจิ้น แต่ปีนี้หมาจิ้นไม่ได้อยู่กับชิงเต่านะคะ แล้วก็มีเว่ยหยาฉีที่ลงปีที่แล้วด้วย เป็นคนของทางชิงเต่า ส่วนชายเดี่ยวอันนี้ซื้อมาค่ะ ชื่อเถียนเฮ่อเวย แล้วก็ เป็นคนอีกคนหนึ่งก็จะเป็น คนของทางชิงเต่าชื่อหลี่ฉีนะคะ ปีที่แล้วก็ตีกับ หลินดันไป3เกมนะคะ แพ้หลินดันไป3เกม ส่วนชายคู่ก็จะมีฉูเฉิน จามเมอร์หลานแล้วก็หลี่เถียน อันนี้ก็ต้องไปลองดูหน้าตากันเอาเองนะคะ อีกทีหนึ่ง ค่ะแค่นี้สำหรับ รายละเอียดเกี่ยวกับลีกจีนก็จะมีแค่นี้ค่ะ ถ้าหากพี่ๆมีคำถามหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถอีเมลมาถามมุกได้ที่อีเมล address นี้นะคะ แล้วก็ มุกจะไปหาคำตอบมาให้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ